ต่อไปเป็นฐานหนึ่งจุดจ้า เบิ่งจ้าบั้งไฟแสนน้องข้าวหอม ว่ามื้อนี้ผลงานน้องข้าวหอมจะออกมาดีบ่จ้ารอลุ้นนำกันจ้า เป็นบุญประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหนองผักแว่นเพิ่นทันเอาต่อใส่อยู่ มันลงมาเบิดแล้วจ้าต่อก็ใส่เรียบร้อย เพิ่นกำลังจะนั่ง รอท่าไหว้แม่ธรณีจ้าส่อง ชมบรรยากาศรอบๆจ้า ตอนนี้คนก็คึกคักหลายจ้ามื้อเช้าบ่ค่อยมีคนเดะ เดี๋ยวนี้คนเข้ามาหลาย
ขับให้ดังเค้กบังไฟเขาฐานเด้อไล่คิวมานำ ผู้ใดเปลี่ยนผู้ใดผู้ใดบ่ทันแน่นั่น
หลังจากฐานหนึ่งจุดแล้ว
หลังจากน้องข้าวหอมแล้วเป็น
จะ ฐานสอง
เสียโตเบิกฟ้า
เสียโตเบิกฟ้า
หลังจากท้องพอดีแล้วเป็นประมูลทรัพย์การเกษตร นะเชิญเข้ามาเด้อ คุยกันพี่น้อง
80 10 วิ
น้องข้าวหอมมักจังกินบ่มักนางเบิง
80 10 วิ
เท่านั้นละ
80 10 น้องข้าวหอม
คุยกันคุยกัน 280ลากหอก310นี้ คุยกันพี่น้องคุยกัน
สูงสูงลงสับซา ตกไกลๆได้หลายๆขอทีมงานน้องข้าวหอมจงโชคดี
3 2 1ไป ไปมาคนป่าไปไปลูกไป ไปไปไป ไปอีกพยาบาลย่าไปอีก มื่อนี้บ่ติดฐาน มีข้อบ่ละสู โชคละแสดงว่าข้อมีอยู่
การวางหางเริ่ม เขาหนาหนา
แล้ว เตรียมไว้ได้เลย
ดีแต่มันลงปอง
ดี
ฟองเก่าเฮานี่ละ ป้ามันติดทวนเตรียมลงเลยเตรียมไว้เลยฟองเก่าเฮา
จ้า
เบา มีบ่ตัวใหญ่หรอกมันตัวน้อยอยู่ในกล่อง เบิ่งกันไป มาค่าจังไดมาไหลขึ้นฮอด36มาโพด
สูงสูง คุณน่ะ ที่สุด
ตามลงมานี่อยากนี่เอียงหัวสีโยกๆในจักหน่อยเด้อ
รอขนาด
ว่ามันไหลออกมาอยู่ดอกเว้ยบ่ลงฟองนั่น จะไหลขวมเฮาไปเถอะ อยู่ลงทางดอนหมดละเบิ่งทรง คอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับลงมานะครับถ้าพื้นเดียวบ่มีจุดกระทบเด้อพี่น้องเด้อ
155ผ่าน
เดี๋ยวมันตามลงมาเดี๋ยวพี่น้องได้เห็น
155 ผ่าน
ลงไม่ไกลลงไม่ไกล คอยโยกคอยวนอันปลายหางเป็นตัวฟัดตัวเวียง มาหัวอย่างหือ
เพราะว่ามันบั้งไฟไม่มี
เวลาเพิ่นนั่นแน่
ครับ265ผ่าน
อีกร้อยหนึ่งได้
ครับเลขสร้างนะผมมีปัญหาดอกพี่น้อง
265
อีกร้อยหนึ่งได้บ่เบิ่งกันเด้อ
ครับเลขอื่นๆเบิ่งไปน้ำนะครับ
เลขสั่งนี่บายมาก
ครับเลขช่างนี่บายมาก พลิกโยกหมุนตีวงแคบๆโยมองขาวมันจะเป็นขาวเส้นสีตั้งๆจางๆนะครับแล้วก็ที่มีเส้นหนึ่งขวางออกมาทางขวาครับ รอยต่อพอดีครับห่างจากจุดนั้น290ผ่าน
290
หันย่างไปมองทางฐานนั้นได้เลยไพ่ดำนั่นช่องนั้น ได้ยี่ดอกช่องนั้น เพราะว่ามัน
อันนี้เด้อพี่น้องเบิ่งนะครับ
ขับมาบ่หอดฟองนะครับ
มาบ่หอดฟองกับเจ้านี่ละเอาได้ซ้ำได้เอาซ้ำนั่นละ
ถูกต้อง10 วิผ่าน
10วิผ่าน
60ก่อนบาง
ก็คิดว่าอยู่
ก่อนบาง60ก่อนบาง
คิดว่าอยู่
ไม่ต้องขึ้นแต่แม่นเลยละ
20ผ่าน
20ผ่าน
ยังเด็ก80พุ่น
อีกวนมาเดี๋ยวมันสิมาหากลุ่มขาวบางๆสีไล่ๆพิธีนะครับ
หนักเข้าไป
อีกวนลงมาเรื่อยๆ40ผ่าน
40ผ่าน
50ผ่าน
50ผ่าน
โอ้
55ก็ข้ามแล้ว
ยังว่าเบิ่งเลข80
เลข80
กำลังได้60
กำลังได้60
จุดตกกับพายดำ
เอา มันแตะตอน80ให้90 เอา
ตอนแต่ตอน70
ก็70ให้80
80
ตามลงมา
ตามลงมา
380
ทำนี่ก็บ่
380